น้ำดื่มช้าง
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับรายการตุงตาข่าย
ครับผม
ซึ่งช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับ
ครับ
คือช่วงตุงแฟน
นะฮะในช่วงตุงแฟนนี่เราจะรวบรวมข่าวเด่นประเด็นดังของวงการลูกหนังทั้งไทยและต่างประเทศ
ครับ
รวบรวมเฉพาะข่าวฮอตข่าวที่อยู่ในกระแสมานำเสนอให้ท่านได้ติดตามรับชมกันซึ่งในวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาให้ได้ชมกันนั้นไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับความเคลื่อนไหวฟุตบอลไทยสัปดาห์นี้นะครับถือเป็นนัดเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการ มีทั้งเรื่องดีและไม่ค่อยจะสู้ดีนักสำหรับบางทีม เราไปเริ่มกันที่กฎการแข่งขันใหม่ของไทยพรีเมียร์ลีก ที่ให้นักเตะใส่ชุดรัดกล้ามเนื้อ แขนและขาที่มีสีเดียวกับชุดแข่ง เช่นทีมแข่งของเราใส่ชุดสีชมพู เราควรที่จะใส่เสื้อรัดกล้ามเนื้อสีชมพูเช่นเดียวกัน รวมไปถึงสแตปที่ใช้พันข้อเท้าก็ควรที่จะเป็นสีชมพูเช่นเดียวกัน ต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนัดแรก เราไปเริ่มกันที่แชมป์เก่าเซาะกราว ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เจ้าของทริปเปิลแชมป์ฤดูกาลที่ผ่านมา ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างสมราคาแชมป์เก่า เปิดนิวไอโมบายสเตเดียมเอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดไป 3-1 ประเดิม 3 คะแนนแรกได้อย่างสวยงาม ต่อกันที่ฉลามชลชลบุรี FC ฉลามดุเหลือเกินครับรองแชมป์เก่าและแชมป์ถ้วยพระราชทานประเภทกล่าสุด ต้องบอกว่าเปิดหัวได้อย่างร้อนแรง ไล่ถล่มเอาชนะการท่าเรือไทย FC ที่ฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ในถิ่นชลบุรีสเตเดียมถึง 4-0 ตอนนี้ขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งของตารางสุดยอดจริงๆกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับภายใต้การคุมทีมนัดแรกของสลาวิซ่าโยคาโนวิช ก็ไม่น้อยหน้าเปิด SCG Stadium เฉือนเอาชนะมังกรไฟ BEC เทโรศาสนะแบบหืดขึ้นคอ 2-1 ได้ประตูชัยจากการหม่งของดักโนเซกาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังแต่รู้สึกว่าฟอร์มการเล่นของนักเตะต่างชาติที่มีดีกรีระดับทีมชาติจะโชว์ฟอร์มไม่ออกนะครับ กระต่ายแก้วบางกอกกลาส FC ของโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ เปิดลีโอสเตเดียมสอนเชิงน้องใหม่วัวชนยูไนเต็ดซึ่งจะมาขวิดตอนนี้คงไม่ได้ 2-0 เก็บ 3 คะแนนแรก เป็นที่ปลาบปลื้มใจของแฟนรังสิตสายคลองเป็นอย่างมาก ด้านทีมน้องใหม่อีกทีมหนึ่งนกใหญ่พิฆาตชัยนาท FC ที่ก่อนเปิดฤดูกาลสื่อหลายสำนักต่างคาดหมายว่า จะเป็นทีมที่เต็งตกชั้นอีกทีมหนึ่ง แต่มาวันนี้นะครับทีมชัยนาทกลับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ โดยการบุกไปแบ่งแต้มกับสุภาพบุรุษกงจักรอาร์มี่ยูไนเต็ด 1-1 ทางด้าน BBCU FC ที่ย้ายไปใช้สนามราชมังคลาเป็นรังเหย้า เปิดบ้านนะครับพบกับอีสานยูไนเต็ดซึ่งย้ายไปเล่นที่ทุ่งบูรพาจังหวัดอุบลราชธานีแน่นอนครับเกมนี้มีแฟนกูปรีที่แปลว่าวัวป่ามาเชียร์ให้กำลังใจทีม BBCU กว่า 200 ชีวิต ในทางตรงกันข้ามนะครับชูป้ายคัดค้านทีมอีสานยูไนเต็ด ที่ย้ายไปเล่นที่อุบลราชธานี แบบชนิดที่ว่าหักหลังกันชัดๆในขณะที่ชัยณรงค์ทาทองเลือดเนื้อเชื้อไขชาวศรีสะเกษศูนย์หน้าตัวเก่งของ BBCU FC ยิงประตูชัย สาวกกูปรีวิ่งดีใจเหมือนวัวป่าไล่ขวิดคนจนทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับเอาไม่อยู่เลยทีเดียว โอสถสภา M150 สระบุรีพลัง M ก็สามารถเก็บชัยชนะได้เช่นเดียวกัน เหนือ TOT SC 2-1 ประเดิมชัยชนะนัดแรกได้เช่นเดียวกัน จบเรื่องน่าเครียดแล้วเราไปร่วมชื่นชมกับ2ตัวแทนจากประเทศไทยเรา ขอแสดงความยินดีแรกให้กับแชมป์เซาะกราวบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่สามารถเก็บชัยชนะ2นัดรวดนำเป็นจ่าฝูงกลุ่ม H นัดล่าสุดโชว์ฟอร์มให้โลกได้รับรู้ว่ามีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ไหน มีฟ้าผ่าแผ่นดินสะเทือนที่นั่น บุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กวางโจวแอฟริแกนถึงถิ่น 2-1 พูดได้คำเดียวเลยครับว่าดีมากๆเลยครับ ยินดีที่ 2 กับทัพฉลามชลชลบุรี FC ที่เปิดบ้านกัดโฮมยูไนเต็ดแบบช้ำชอก 1-0 เรียกได้ว่าฟอร์มสุดโก้ยจริงๆเลยครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูง ต่อกันที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่งตั้งวินฟรีดเชเฟอร์เป็นกุนซือชุด U22 ปี ในการลงแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปีรอบคัดเลือกซึ่งไทยอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับเกาหลีเหนือจีนฮ่องกงลาวและกัมพูชาโดยจะเริ่มการแข่งขันระหว่างวันที่ 23 มิถุนายนถึง 3 กรกฎาคมนี้โดยขณะนี้ยังไม่ระบุประเทศเจ้าภาพ โดยวินนี่ตั้งเป้าพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้ ในขณะเดียวกันสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้แต่งตั้งให้พลเอกโกวิทอุทัยฉาย อดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก เป็นประธานพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วงของสมาคม เพื่อให้การแข่งขันฟุตบอลรายการต่างๆในประเทศเป็นไปอย่างราบรื่น
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างฮะข่าวคราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้
ครับผม เด็ดสลัติอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าคัดเฉพาะข่าวที่มันน่าสนใจจริงๆ
ช่วงนี้เดี๋ยวเรามีวิเคราะห์กันด้วยนี่ใช่ไหมคุณโทนฮะ
ครับผม นะช่วงนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเกมการแข่งขันที่น่าสนใจวันนี้ผมเลือกเกมระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์เจอเชลซีท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยตั้งแต่แฮร์รี่เรดแนปมีข่าวว่านะครับเป็นหนึ่งในแคนดิเดตของกุนซือทีมชาติอังกฤษแต่ผลงานของสเปอร์เนี่ยค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆ
ค่อยๆตกลงมานะ
นะฮะเจอกับทีมที่อยากเจอทีมระดับกลางๆอย่างเอเวอร์ตันก็แพ้มานะฮะเริ่มที่จะมีปัญหาในเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วครับสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งวันนี้เนี่ยนะก็คาดว่าคงต้องฝากความหวังในการทะลุทะลวงทำเกมรุกจากแกเรตเบล
ครับ ครับ
นะครับทีมงานของเอมานูเอล อเดบายอร์นะครับรวมถึงราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์พวกนี้
พวกตัวรุกทั้งหลาย
ครับผมนะที่เด็ดของสเปอร์คือการขึ้นเกมทางริมเส้น
ครับ
ทั้งสองฝั่งนะครับนะขณะที่ทางฝั่งของเชลซีเองตั้งแต่ปลดอังเดร วิยาสโบอาร์แล้วใช้โรเบโต ดิมาติโอมาทำทีมต้องบอกว่าผลงานนี่ดีวันดีคืน
ใช่ฮะ
ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยเลยนะครับ
ฟันธงเลยดีกว่าคุณโทน
แล้วกำลังสำคัญทั้งจอห์นเทอร์รี่เกลลี่เคฮิลดิดิเย่ด็อกบาอยู่กันครบแฟรงค์แลมพาร์ดอยู่ครบวันนี้ผมเชื่อว่าจะ
อยู่กันครบ ฟันธงไปเลย
เป็นเกมที่สเปอร์จะเจอกับความยากลำบากและสุดท้ายจะพ่ายแพ้ให้กับเชลซีอย่างแน่นอน confirm
เอาละครับที่คุณโทนได้วิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเพิ่มเติมในการดูฟุตบอลให้สนุกสนานขึ้นเท่านั้นละกัน
ครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราต้องไปพักกันสักครู่ไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันช่วงหน้ามาติดตามตุ้งตะข่ายกันต่อครับ